ไหมครับที่คนวัยเกษียณไม่ควรจะทำเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมจะไม่ทำหลังเกษียณหรือตอนที่เป็นคนสูงวัย ข้อหนึ่ง ผมจะไม่ดื้อกับลูกๆหลานๆ จะเชื่อฟังลูกหลาน ถ้าผมไม่สบายและลูกหลานเขาจะพาไปหาหมอผมก็จะไปไม่ดื้อครับ ไม่ต้องให้ใครเข้ามาบังคับ แล้วถ้าลูกบอกว่า จะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือถ้ามีสตังค์จะพาไปเที่ยวต่างประเทศผมก็จะไป ไปกินข้าวนอกบ้านไปพักรีสอร์ทหรือโรงแรมที่มันสบายๆที่ต่างจังหวัด ผมก็จะไป ข้อสอง ผมจะไม่แต่งตัวเฉยๆผมจะดูแลผมเผ้าหน้าตาเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าถุงเท้ากระเป๋าแว่นตาหมวก ให้ใหม่ให้สวยงามที่สำคัญคือให้มันสมวัย การทำตัวให้ดูดีใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็ชม ผมไม่อยากให้ใครมาว่าผมเป็นคนแก่เฉยๆโทรมๆรุงรังสกปรกไม่ดูแลตัวเอง สาม ผมจะไม่นอนอยู่บ้านเฉยๆนานๆหลายๆวัน ด้วยเหตุผลเพียงว่าเพื่อประหยัดเงิน ผมจะออกไปโน่นไปนี่ไปหาของกินที่ผมชอบ ไปนั่งร้านกาแฟ ไปเดินตามห้าง ไปดูงานนิทรรศการไปเดินเที่ยวไปถ่ายรูปวัดวาอารามไปเรื่อยที่ผมชอบ เพราะนั่นหมายถึงว่าผมไม่ได้ทำตัวเหี่ยวเฉาเศร้าสร้อยหงอยเหงา และนั่นรวมถึงการที่ มันจะทำให้ผมได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย ข้อสี่ ผมจะไม่ขี้เหนียว ผมจะแจกเงินลูกหลานเท่าที่จะแจกได้ แจกน้อยๆแต่แจกบ่อยๆ เจอหลานแจกหลานเจอลูกแจกลูก ผมจะชวนคนโน้นคนนี้ที่ดีกับผม ชวนคนที่ผมคิดถึง ชวนคนที่คิดถึงผมให้มาหาผมหรือไม่ก็ผมก็ไปหาเขา เพื่อที่จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟเลี้ยงเหล้าก็ได้ ผมจะทำบุญกับวัดกับโรงเรียนกับคนด้อยโอกาสตามแต่โอกาสจะอำนวยเท่าที่ทำไหว ห้า ผมจะไม่หายไปไหน ผมจะไม่ให้ใครลืมผม มีงานเลี้ยงรุ่นไปได้ว่างอยู่ผมก็จะไป ผมจะถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก Instagram ส่งไลน์เขียนอะไรสั้นๆเล่าไว้ให้พวกเขาอ่าน ไปเที่ยวไหนก็จะมาเล่าให้พวกเขาฟัง พวกเขาจะได้ไม่ลืมผม ก็เหมือนกับผมจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขาเพราะนั่นจะทำให้ผมไม่ขาดเพื่อน เป็นเพื่อนกันได้อีกนานๆไม่ได้กลายเป็นคนสาบสูญ หก ผมจะไม่ไปรบกวนใคร จะไปหาใครก็ต้องดูก่อนว่าเขาอยากให้ไปหาไหม และจะไม่ไปหาใครเพื่อที่จะไปขอให้เขาช่วยเหลือในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ไม่ไปหาใครเพื่อเล่าเรื่องลำบากทุกข์ร้อนให้เขาฟัง เพราะเขาก็คงมีเรื่องทุกข์ร้อนของเขาเหมือนกันเพียงแต่เขาไม่ได้มาเล่าให้ผมฟัง โธ่ใครๆก็มีเรื่องทุกข์ใจกันทุกคนแหละครับ เอาเรื่องทุกข์ของเราไปให้คนอื่นเขาทำไม บาปเปล่าๆ มีปัญหาก็แก้ไป ผมจะไม่จัดงาน ถ้าจะจัดงานบุญงานมงคลอะไรก็จัดเล็กๆเงียบๆ ไม่ต้องให้มันเอิกกระเริกใหญ่โต ไม่แจกการ์ดให้ใครต้องมางานผมด้วยความเกรงใจ หรือถ้าจำเป็นจะต้องจัดงาน ก็จะไม่ขอรับซอง ไม่รับเงินช่วย ไม่มีใครอยากเสียเงินหรอกครับ เจ็ด ผมจะไม่เอาเปรียบใคร กินด้วยกันก็จ่ายด้วยกัน เที่ยวด้วยกันก็หารกัน ถ้าไปกินกับคนที่อายุน้อยกว่าผม ผมพอจะมีกำลัง ผมเลี้ยงเอง ข้อแปด ข้อนี้สำคัญนะครับ ผมจะไม่ให้ใครยืมเงิน เพราะเหตุผลคือผมไม่อยากเสียเพื่อนตอนแก่ ผมจะไม่ไปลงทุนทำธุรกิจ เพราะทุกธุรกิจมีความเสี่ยง ผมเหลือเงินก้อนสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าใครจะมาชักชวนว่ามันจะร่ำรวยรุ่งเรืองขนาดไหนก็ตาม ใครเขายังจะอยากรวยก็เรื่องของเขา แต่ผมจะไม่ทำงานหาเงินเพิ่ม ผมจะพักผ่อนสบายสบาย จริงๆแล้วเรื่องที่ผมจะไม่ทำยังมีอีกเยอะ เพราะผมเป็นคนขี้เกียจครับ ขี้เกียจเครียดตอนแก่ ใครจะยึดหลักไม่ทำแบบผมบ้างก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณน่าจะมีความสุข